นดับ หก ซอมอุซเบกิสถาน สกุลเงินของอุซเบกิสถานมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ซอมต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ทั้งที่อุซเบกิสถานเป็นผู้ส่งออกฝ้ายและมีแหล่งแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ แต่ความอ่อนของค่าเงินเป็นมรดกจากการโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจมานานหลายทศวรรษ ภายใต้นโยบายสกุลเงินที่เข้มงวดของอดีตผู้นำ ซึ่งสร้างตลาดมืดที่เฟื่องฟู ซ้ำด้วยการลงทุนจากต่างประเทศชะงักงัน แม้จะมีการปฏิรูปในภายหลัง แต่ก็ยังต้องดิ้นรนต่อสู้กับหลายข้อจำกัดทั้งการพึ่งพาการส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์อย่างหนัก ระบบธนาคารที่ยังไม่พัฒนา เงินเฟ้อสูง และการทุจริตทำให้ชาวอุซเบย์ต้องใช้ธนบัตรจำนวนมากในการจับจ่ายใช้สอย และยังคงให้ค่ากับเงินตราต่างประเทศมากกว่า อันดับ ห้า รูเปียอินโดนีเซีย สกุลเงินของอินโดนีเซียมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย รูเปียต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดใจสำหรับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเป็นผู้ส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์รายใหญ่ ความอ่อนค่าของรูเปียมีที่มาจากวิกฤตทางการเงินในเอเชียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน แม้ว่าเศรษฐกิจอินโดนีเซียจะมีการเติบโตที่แข็งแกร่งแล้วก็ตาม นอกจากนี้รูเปียยังผันผวนอย่างรุนแรงตามตลาดทรัพยากรโลก และนโยบายการลงทุนแบบเปิดของประเทศ ก็ทำให้เงินทุนไหลเข้าออกอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดความไม่แน่นอนของค่าเงิน ผลคือชาวอินโดนีเซียต้องใช้ธนบัตรมูลค่าหลายหมื่น หรือหลายแสนรูเปียในการซื้อของ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจของประเทศกับมูลค่าของสกุลเงินที่ดูเหมือนไร้ค่านั่นเอง อันดับ สี่ กีบลาว สกุลเงินของลาวมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กีบต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกสินค้าหลักเช่น ทองแดง ทองคำ และไม้อย่างมาก อย่างไรก็ตามค่าเงินกีบอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากหลายปัจจัย ทั้งการเติบโตของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง หนี้ต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และภาวะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งปัจจุบัน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างมากนั่นเอง อันดับ สาม ดองเวียดนาม สกุลเงินของเวียดนามมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อย ดองต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ค่าเงินกลับอ่อนแอ ความย้อนแย้งนี้มาจากการเลือกนโยบายของรัฐบาลอย่างจงใจ โดยธนาคารกลางของเวียดนามได้บริหารจัดการระบบที่ออกแบบมาเพื่อลดค่าเงินลงอย่างช้าๆและคงที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้การส่งออกในภาคการผลิตของประเทศสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก นอกจากนี้ภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงในช่วงการเปลี่ยนผ่านจากระบบคอมมิวนิสต์ไปสู่เศรษฐกิจแบบตลาดเสรีทำให้มูลค่าของดองลดลง ทำให้ชาวเวียดนามต้องใช้เงินจำนวนหลายแสนดองในการซื้อสินค้าทั่วไปในชีวิตประจำวัน ซึ่งในทางเทคนิคแล้วทำให้พวกเขาดูเหมือนจะเป็นเศรษฐีในแง่ของการแปลงสกุลเงินเพียงอย่างเดียว